ฝากเพื่อนๆกดติดตามแจมมี่สถานีแซ่บโดยการกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดทั้งหมดให้กับแม่แหม่มด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แจมมี่สถานีแซ่บวันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำข้าวกระยาสารทไว้รับประทานกันนะคะ วิธีการทำก็ไม่ได้ยุ่งยากค่ะ ส่วนผสมของเราก็จะมี นี่คือข้าวตอกนะคะ หรือที่บ้านแม่แหม่มเขาเรียกว่าข้าวตอกแตก คือการนำข้าวเปลือกไปคั่วด้วยไฟร้อนๆ ให้เปลือกข้าวแตกออก ก็เลยเรียกว่าข้าวตอกแตกนั่นเองค่ะ ข้าวเม่าคั่วค่ะ บ้านแม่แหม่มจะเรียกว่าข้าวพอง เราจะใช้สีเขียวนะคะวันนี้เพื่อเพิ่มความน่าทานให้กับข้าวกระยาสารทของเรานั่นเอง งาขาวคั่วเพื่อเพิ่มความหอม ถั่วลิสงคั่วสุกเอาเปลือกออก ธัญพืชที่เราใช้ทั้งหมดต้องคั่วด้วยไฟปานกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ ให้เป็นสีเหลืองนวลแล้วพักเก็บไว้ให้เย็น ต่อไปเราก็ทำการเคี่ยวน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลโตนดอย่างดีกับหัวกะทิที่เราคั้นได้จากมะพร้าวที่ขูดเป็นลูกนะคะ โดยการเคี่ยวหัวกะทิให้ข้นเป็นยางมะตูมเลยค่ะ ซึ่งก่อนที่เราจะเติมน้ำตาลมะพร้าวลงไป ขั้นตอนนี้คุณยายก็จะตักเอาน้ำมันมะพร้าวที่ลอยอยู่ด้านหน้าด้านบนของกะทิที่เราเคี่ยวนะคะ เพื่อจะนำมาใช้ทาผิว ทาบำรุงเส้นผม ซึ่งทำมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณกันแล้วค่ะ รอบนี้เราก็ได้น้ำมันมะพร้าวสกัดร้อน หนึ่งขวดสปอนเซอร์เลยนะคะ สูตรนี้เราจะใส่ทั้งน้ำตาลมะพร้าว หรือน้ำตาลโตนด พร้อมด้วยน้ำตาลทรายลงไปด้วยนะคะ เพื่อชูรสชาติความหอมความหวานให้เด่นขึ้นนั่นเองค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันเคี่ยวต่อไปจนกว่าน้ำตาลเคี่ยวของเราจะงวดและเริ่มข้นเป็นยางมะตูม หรือใครจะเติมแบะแซลงไปด้วยก็ได้นะคะ สูตรนี้แม่แหม่มก็เติมแบะแซลงไปครึ่งกิโลด้วยกันค่ะ ตอนนี้น้ำตาลเคี่ยวของเราก็เริ่มได้ที่แล้วนะคะ มีความข้นเป็นยางมะตูมแล้วค่ะ พร้อมที่จะนำไปผสมกับธัญพืชและของต่างๆที่เราเตรียมไว้นะคะ น้ำตาลเคี่ยวของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำมาผสมกับธัญพืชที่เราเตรียมไว้กันค่ะ สำหรับวิธีการผสมเราก็นำส่วนผสมที่เป็นธัญพืชทั้งหมดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ก่อนที่เราจะเติมน้ำตาลเคี่ยวที่ยังมีความร้อนอยู่ลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ มาดูวิธีการผสมตามคลิปเลยค่ะ เมื่อเราใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปที่สำคัญเลยน้ำตาลเคี่ยวของเรายังต้องมีความร้อนอยู่นะคะ หรือคนให้เข้ากันด้วยไฟอ่อนๆ หลังจากที่ทุกอย่างเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จัดการเทใส่ถาดหรือพิมพ์ที่เราเตรียมไว้ โดยการเกลี่ยหน้าให้เสมอกัน หลังจากนั้นตัดเป็นชิ้นเพื่อความสวยงาม ข้าวกระยาสารทนี้เราสามารถเก็บไว้ทานได้เป็นเดือนๆเลยนะคะ ซึ่งปีหนึ่งเราจะทำแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือที่เรียกว่าบุญเดือนสิบ ตรงกับวันแรม สิบห้า ค่ำเดือนสิบของทุกปีนั่นเอง เมื่อวันแรม สิบห้า ค่ำเดือนสิบของทุกปีเวียนมาถึง เราก็จะเตรียมข้าวปลาอาหาร พร้อมด้วยข้าวกระยาสารทไปถวายแด่พระสงฆ์ที่วัด สำหรับงานบุญเดือนสิบ มองไปทางไหนก็เจอแต่ข้าวกระยาสารท หน้าตาก็จะคล้ายๆกันทั้งนั้น แต่ความแตกต่างมันจะขึ้นอยู่ที่รสชาติกันค่ะ ข้าวกระยาสารทของบ้านแม่แหม่มจะเก็บไว้ได้ไม่ค่อยนานนะคะ ไม่ใช่เพราะเสียหรือหมดอายุ แต่เป็นเพราะเพื่อนบ้านเขามาขอแบ่งปันไปกินค่ะ เราจะทำจากวัตถุดิบที่ใหม่สด และเตรียมเองเกือบทุกขั้นตอน เมื่อเราทำเสร็จเราก็จะได้กลิ่นหอมของธัญพืชทั้งหมดที่เราคั่วและทำเสร็จใหม่ๆ รสชาติก็จะหวานหอมมันเป็นที่ต้องการของเพื่อนบ้านมากๆเลยล่ะค่ะ สำหรับประเพณีบุญเดือนสิบทางภาคอีสานบ้านแม่แหม่มนั้น หลังจากที่เราเตรียมของไปทำบุญที่วัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำเอาข้าวปลาอาหาร ข้าวกระยาสารทไปส่งญาติพี่น้องเพื่อนฝูง เป็นการแลกเปลี่ยนกัน ผลัดกันไปผลัดกันมา เรียกว่าส่งข้าวสาก ซึ่งทุกวันนี้เราก็ยังถือปฏิบัติกันอยู่นะคะ ประเพณีวันสำคัญต่างๆของไทยจะคงอยู่ได้ หากคนรุ่นใหม่และลูกหลานเราช่วยกันรักษาสืบทอดประเพณีนี้ไว้ อย่าให้สูญหายไปกับกาลเวลานะคะ หรือถ้าหากเพื่อนๆสนใจประวัติความเป็นมาของวันสารทไทย ที่ทางภาคกลางเรียกว่าสารทไทย ภาคเหนือเรียกงานทานสลากพัดหรือตานก๋วยสลาก ทางภาคอีสานเรียกทำบุญข้าวสาก ส่วนภาคใต้เรียกงานบุญเดือนสิบหรือประเพณีชิงเปรต สามารถติดตามได้ที่ช่อง Happy Time by แหม่ม แม่แหม่มได้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของวันสำคัญต่างๆ ทั้งของไทยและของต่างประเทศ ไว้เพื่อศึกษาและเก็บไว้ดู หากเพื่อนๆสนใจและอยากรู้ประวัติความเป็นมาของวันสำคัญต่างๆ สามารถเข้าไปเปิดดูได้นะคะ สำหรับวันนี้แม่แหม่มคงต้องลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
ลืมกดไลค์กดแชร์กดใครเจมี่ค่ะบ๊ายบาย